Honda Jazz GE หนึ่งจุดสาม Hybrid Auto ปี สองพันสิบสาม นะคะ นี่ดูไฟหน้ากับกระจังหน้าเขารับกันได้ดีมากตัวไฮบริดเขาค่อนข้างมีความเอกลักษณ์ของตัวเขาเองด้วยไฟหน้าใสด้วยนะคะ แล้วก็ติดสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ ที่สำคัญนะคันนี้ได้บอดี้เดิมนะคะ การันตีเหมือนเดิมเลยว่ารถไม่มีชนหนักแต่ต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนและไม่เคยติดแก๊สนะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยไมล์น้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหารถที่ขับประหยัดน้ำมันนะคะ ในกระแสของน้ำมันแพงแบบนี้นะ แนะนำคันนี้เลย ตัวแจ๊สไฮบริดเนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ จะขับในเมืองก็ประหยัดขับทางไกลก็ขับดีด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถสีขาวมุกนะ แล้วก็ที่สำคัญดูตามซุ้มล้อเห็นไหมคะ ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ช่วงล่างเนี่ยไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ ขับแน่นด้วยนะคะ ช่วงล่างขับดีเลยนะคะ รถแจ๊สห้าประตู รถอเนกประสงค์เขามีความที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด สี่ จุดด้วยนะคะ พอเปิดฝากระโปรงหลังขึ้นมานะคะ โอ้โห เห็นไหมดูเขามีความกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็สวยงามเลยนะคะ จะมีในส่วนของชุดแม่แรงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของชุดเติมลมยางด้วยครบเลยนะคะ เติมลมยางนี้เหมือนไม่เคยแกะด้วยซ้ำไปเลยนะคะ หรือว่าจะพับเบาะหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเขาอเนกประสงค์แล้วก็นั่งสบายขนของได้เยอะด้วยนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะคะ อันนี้ติดกล้องหลังด้วยนะคะ ก็ในส่วนของความเดิมนะคะ เราดูพาดูความเดิมหัวนงหัวน็อตนะคะ เขาก็ได้ความเดิมๆของเขาด้วย ไฟหลังของแจ๊สเนี่ยบอกเลยว่า มีหลายๆตัวแจ๊ส จี อี เอาไฟหลังของไฮบริดเนี่ยไปแต่งกันเยอะ วันนี้นะคะ คันนี้ใช้ตัวของไฮบริดของเขาเลย บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ เรามาเทสในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะกระจกสามารถใช้งานได้ปกติทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ แบบนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับซ้ายปรับขวานะคะ แล้วก็มีกระจกเล็กๆเอาไว้ดูในในตอนมุมอับนะคะ ใช้งานได้ดีด้วยนะคะ ความเดิมนะคะ ตามหัวนงหัวน็อตของเขาก็ได้เดิมด้วยนะคะ สตรงสติกเกอร์ของเขาก็มีอยู่ครบด้วยนะคะ น็อตไม่แกะด้วยนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ข้างประตูก็ของเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Econ นะคะ ยิ่งขับในเมืองกดปุ่ม Econ ก็ยิ่งประหยัดเข้าไปอีกนะคะ พวงมาลัย multifunction นะ และที่สำคัญเลขไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ เจ้าของเดิมก็เพิ่งเอาเข้าศูนย์มาด้วยนะคะ โอ้โห เลขไมล์น้อยขนาดนี้ ตัว Honda Jazz นี่เขาขับใช้งานกันยาวๆนะคะ แล้วก็ไม่จุกจิกด้วยนะคะ ซ่อมการบำรุงรักษาก็ง่ายนะคะ ราคาซ่อมการบำรุงก็ไม่แพงด้วยนะคะ แถม ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ ความเทคโนโลยีทันสมัยแล้วก็รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยก็ยังมีความตามเทคโนโลยีที่ดีอยู่ด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะกับ Honda Jazz คันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้เราก็มาเทสในส่วนของ เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับโหมดที่พวงมาลัยก็ได้ หรือว่าจะปรับที่ตัวเครื่องของเขาเองก็ได้นะคะ ตัวนี้ภายในนะคะของ Honda Jazz Hybrid เนี่ยเขาก็จะเป็นโฉมในส่วนของ Jazz Japan นะคะ ดูแอร์ดิจิตอลเห็นไหมคะ ก็จะมีความสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ จะไม่เหมือน Jazz จี อี ทั่วไปนะคะ จะได้เห็นในส่วนของภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็เอกลักษณ์แบบนี้กับ Jazz Hybrid เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วิทยุก็สามารถฟังวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย โอ้โห ขับใช้งานกันสบายๆนะคะ แล้วก็เรามาดูทางฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราพยายามให้ดูความเดิมของหัวน็อตนะคะ เพจเดิมๆนะคะ หรือว่าสติกเกอร์เดิมๆของเขานะคะ ก็จะต้องมีอยู่ครบแบบนี้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีขาดนะคะ คอนโซลหน้าก็ค่อนข้างสวยนะคะ สภาพโดยรวมภายในค่อนข้างสวยเลยนะคะ โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถมีที่เก็บของทั้งเกะบนเกะล่างแบบนี้นะคะ ครบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจจัดไฟแนนซ์นะ คันนี้ไม่มีเครดิตก็ออกรถจบศูนย์บาทฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อน สี่พัน กลางๆตลอดสัญญานะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ หารถเอาไว้ขับไปส่งลูกหลานหรือว่าขับไปทำงานก็ได้นะคะ ขับใช้ชีวิตประจำวันไปเที่ยว ก็ยิ่งเท่ๆคูลๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ดูความเดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเห็นไหมคะ มีมอกของเดิมสติกเกอร์ของเขาเยอะแยะติดครบของโรงงานเลยเห็นไหม ห้องเครื่องก็ได้ความเดิมห้องเครื่องขาวๆนะคะ จะเห็นเลยว่ามีรอยปากกานะคะของเดิมจากศูนย์ด้วย เครื่องไม่เคยแกะนะ ไม่มีไอไม่มีความร้อนนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายแล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขับใช้งานกันยาวๆ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นด้วย เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ รายละเอียดทั้งหมดเราจะลงไว้ใต้คลิปโพสต์นี้ทั้งหมดแล้วนะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่ นะคะ ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ผ่อนสบายๆกันไปเลย มีบริการส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถอะไรสวยๆมาให้ดูกันอีก สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย